สวัสดีครับมื้อนี้ผมก็ได้สั่งเลื่อยชักไร้สายมาใส่นะครับ ของ INGCO ก็แกะกล่องให้เบิ่งก็จะมี แบตเตอรี่อยู่2อันนะครับขนาด2แอมป์ อันนี้คือแท่นชาร์จ อันหนึงนะครับ แล้วก็กล่อง ของเลื่อยแยกต่างหากนะครับเขาจะเอาแพ็คกล่องมาให้ต่างหาก <coughs> ผมก็จะเปิดเบิ่งข้างในเลยนะครับ ว่าจะมีหยังแหน่ ก็จะมีใบประกันนะครับใบประกันผมให้เบิ่งนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีข้อมูลส่วนตัวผมอยู่ ก็จะได้ใบแถมมาอยู่2ใบนะครับใบตัดเหล็ก กับใบตัดไม้แล้วก็คู่มือนะครับ อันนี้ก็คือตัวเครื่องมัน INGCO ก็รีวิวเป็นภาษาอีสานนะครับ <laughs> กูฮู้แล้วสิว่าเด้ รีวิวแบบบ้านๆครับ รูปลักษณ์ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นออกแบบมาใส่2มือนะครับ อันนี้คือสวิตช์มันต่างๆแหละครับผมก็ เป็นการใช้งานครั้งแรกนะครับ ยังบ่ทันได้เสียบแบตดอกว่า ซื้อมาใช้งานครั้งแรกนั่นแหละ การแน่นหนาดีอยู่ครับ การประกอบ ภายในเครื่องสเปคมันคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอยู่ตัวกล้องมันนะครับ อาจจะบ่เห็นชัดปานใด นะครับ อันนี้ก็คือแบต20โวลต์นะครับใส่แบต20โวลต์ นะครับอันนี้ความเร็วรอบ0ถึง 2,800 รอบนะครับอันนี้ตัดไม้115มิลตัดเหล็ก8มิลนะครับ อันนี้คือกล่องมัน กับกล่องมันก็เก็บไว้นะครับสำหรับ ประกัน อันแบต20โวลต์เนี่ยจะแค่ได้กับอุปกรณ์หลายรุ่นนะครับ กับเครื่องมืออีกหลายรุ่น ของแบต20โวลต์เนี่ย เดี๋ยวผมก็สิตัดเหล็กตัดไม้อิหยังให้เบิ่งจักหน่อยล่ะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศอยู่เถียงนา เถียงนาหน่อยเถียงนาห่าง ภายในเขาก็สิแถมหกเหลี่ยมมานะครับหกเหลี่ยมอยู่ด้านหนึ่ง กับใบเลื่อย <coughs> 2อัน ใบเลื่อยตัดเหล็กก็จะเป็นฟันทีนะครับ ส่วนตัดไม้ก็จะฟันห่าง150มิล ของตัดไม้นะ ผมก็จะแกะแบตเตอรี่ให้เบิ่งนะครับเป็นแบตเตอรี่20โวลต์ 2.0 แอมป์นะครับ20โวลต์2แอมป์ขนาด2แอมป์ นะครับ ผมเลือกเอา2แอมป์ได้แบต2ก้อนครับ อันนี้แบตก็จะมีอยู่ประมาณ2ขีดเกือบ3หมดละ ที่มันมีในติดในเครื่องมันท่านในชาร์จนะครับ เมื่อท่านในชาร์จแล้วผมก็จะลองให้เบิ่งไปเลย <laughs> บ่ต้องกระตุ้นแบตแล้วครับใส่เลย ลองเลยนะ ก็สิเสียบมันก็จะมีล็อกมันอยู่ดอกครับบ่ได้เสียบยากดอกแต่ว่าผมก็เป็นการใช้งานครั้งแรกก็จะมีติดขัดแหน่หน่อย นี่มันจะมีตัวล็อกอยู่โปมือนะครับ กดตัวล็อกก่อนจะค่อยสิได้สตาร์ทเครื่องได้ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเสียงจะ คล้ายๆเรียจิ๊กซอว์นะครับ จะแตกต่างกันกับ ของใส่ไฟฟ้านะครับของใส่แบต ของใส่ไฟฟ้ามันจะดังอีกต่างหากนะครับ จะเป็นเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแหละเสียงลูกนั่นมันนะ เสียงเลื่อยชักเสียงตัวชักมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ ก็เป็นธรรมดานะครับของเลื่อยชัก ขอเวียงมันนะเขาเอิ้น ต่อไปผมก็สิแกะ แท่นชาร์จให้เบิ่งนะครับแท่นชาร์จก็ ใหญ่อยู่แต่ว่ารู้สึกว่าเบานะครับมันก็อาจจะบ่มีหยังหลายละมั้ง จะได้ประมาณนี้เวลาชาร์จก็เอาแบตซุบใส่เลยอันนี้คือแบตก้อนหนึงนะครับเดี๋ยวผมก็สิแกะให้เบิ่งไปนำ มีคัตเตอร์อะไรจีโดยบ่มีแนวบาดนะครับ แบตขนาด2แอมป์นะครับก็จะการใช้งานก็สิบ่ปานใดดอก แบตรุ่นกลาง มันก็จะมีอยู่2ขีดด้วยกันก่อนเนี่ยแต่ว่าไปชาร์จเองบ่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามันมีแบตอยู่แล้วมันเกือบเต็มอยู่แล้วนะ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งผมเลื่อยผมหยังก็รีบผ่านไปเลยนะครับ ช่วงท้ายๆพุ่นละ ผมก็สิใส่ใบให้เบิ่ง ใบตัดเหล็กก่อนเจิมใบตัดเหล็กก่อน อันนี้คือการรีวิวแบบบ้านๆนะครับรีวิวภาษาอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ บอกภาษาไทยแล้วคันคอ <laughs> ยังดอกติดคอ ก็จะง่าออก แล้วก็ซุบบ่ได้มีไปแกะอิหยังคันเนาะครับง่าออกซุบซื่อๆแล้วก็ตรวจเช็คเบิ่ง ก็ใส่บ่ยากเนาะครับอาจจะมืดแหน่จักหน่อย แต่บ่มีอิหยังซับซ้อน งะออกข้างแล้วก็ซุบใส่ซื่อๆมันก็แน่นแล้วครับ อันนี้คือสวิตช์มันต้องปลดล็อกก่อนคือว่าน่ะ การควบคุมความเร็วอยู่ที่มือเฮา ความเร็วที่0ถึง 2,800 รอบต่อนาที เขาว่า จะได้ประมาณนี้แหละครับ เสียงมันก็จะเป็นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็บ่มี เป็นลูกขอเวียงมันกระแทกกันนะครับ การทำงานมันจังสิซักได้ ก็จะเป็นมอเตอร์แบบมีแปลงถ่านนะครับ เพราะว่าผมสังเกตเบิ่งเห็นไฟสะเก็ดทางในนะครับ เป็นไฟแตกทางในก็คือ แปลงถ่านมันทำงานนะครับ เสียดสีกับ ทุ่นนะพวกทุ่นพวกนั้นมันแหละครับ <coughs> อันนี้ก็สิเป็นเหล็กนะครับ ผมจะตัดเหล็กเส้น เหล็กหนาให้เบิ่งไปเลย 13 มิลนะครับ ตามที่เวอร์เนียผมวัดนะ13 มิล1 เส้นกระเบียก3 มิลนะครับ ขนาด13 มิลที่แรกผมว่าผมจะตัดเหล็กกล่องมันก็ทรงบางวด มันบางๆนึงก็เลยเอาเหล็กหนานี่ละ ให้มันรูเรียงไปเลย แบตตอนนี้ผมชาร์จ เต็มแล้วนะครับ ชาร์จไว้บ่พอครึ่งชั่วโมงนะครับ มันเต็มมันนั่นมีแบตอยู่แล้ว ก็จะเป็นการใช้งานครั้งแรกนะครับ มองจับชิ้นงานผมก็เป็นสว่านแท่น สว่านแท่น <laughs> สว่านแท่นนะครับจับ ปากกาสว่านแท่น ก็ ค่อนข้างรวมนะครับ ต้องจับให้แน่น เพราะว่าผมก็บ่ได้เตรียมพร้อมไว้ผมก็คิดว่ามันจะแน่นอยู่ เพราะว่าก็เป็นการใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็สรุปแล้วก็ได้ใส่มือเดียวแล้วครับที่จริงใส่สองมือมันก็ดีอยู่ ผมก็เลยได้เอาตัวนึงจับปากกาไว้ตัวนึงโปมือบีบคมลง ผมก็บ่ได้คมแห้งอิหยังนะครับตัวนี้ ปล่อยให้มันกินไปธรรมชาติอันนี้คืออีกมุมหนึ่ง ก็ เย้บ่โดนนะครับก็ขาด ขนาดเหล็กความหนา13 มิล กับใบแถมมานำเขานะครับ อันนี้คือใบแถมบ่แม่นใบ ก็จะมีใบ พวกคมรุ่นนี้ก็นี่ก็มีนะครับก็ต้องสั่งซื้อใหม่ อันนี้ก็คือขาดแล้วนะครับก็จะบ่แม่นว่าจะเรียบ ไปเลยทีเดียวนะครับก็จะมีห้อยตัดแน่อยู่ ระยะชักของใบมันก็สิประมาณ2 เส้นบ่จะเส้นละผมก็ลืมเบิ่ง ตามสเปคมัน ปลายมันก็จะสั้นๆแนงน้อยนะครับเพราะว่ามันตัดจะช่วงกก มันเป็นตัดเล็ก บ่กว้างต่อไปมันก็จะเปลี่ยนเป็นใบตัดใหม่นะครับ ความยาวใบมันก็150 มิลนะครับ ตัดไม้ไผ่ลองเบิ่ง ก็ไทยผู้เดียวนะครับ ตัดไล่ข้างก็ต้องได้จับสองมือนะครับ ก็จะเห็นว่าไม้ไผ่มันหลวมนะครับ มันบ่แน่นมันก็จะ เฮ็ดให้ตัวเรา สะเทือนนะครับมันบ่แน่น แต่ก็บ่แม่นว่าถือว่าสะเทือนแบบนั้นดอก คักดอกก็พอตัดได้นะครับ รอยตัดก็ บ่เรียบไปซะทีเดียวนะครับก็จะเป็นมีรอยแตกรอยหยังมันอยู่ดอกไม้ไผ่ก็เลยรอยสีกรอยหยังมันก็ เป็นเสี้ยนหลายเนาะ มันคุ้ยครับมันคุ้ยมัน หลวม ผมก็จะตัดได้นี่แล้วมึง นี่ก็สิซ้ำแขนนี่แหละ นะครับมันหลวมมันอยากตัดยาก คันถ้า มือหนึ่งจับเลื่อยมือหนึ่งจับ ไม้ไว้มันก็จะพอได้อยู่ครับตัด ช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นการชักเนาะครับมันบ่ได้หมุนไปข้างเดียวมันก็จะสะเทือนเนาะครับเป็นธรรมดา แต่ก็สรุปแล้วก็ไคกว่ามือหลายอยู่ ไคกว่ามือเลื่อยหลายเติบพู้นละ เปรียบเทียบว่า ผมก็จะตัดอีก ท่อนหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นต้นไม้มันยึดแน่นยึดหยังมันก็สิบ่ กระแทกจั่งซี้ดอก ก็สิบ่กระแทกแรงนะแต่มันก็พอตัดได้อยู่ แต่มันก็เป็นธรรมดาแหละครับมันเป็นเลื่อยชักเนาะครับ ถ้าเป็นเลื่อยโซ่มันจะบ่กระแทกแรงนะครับ แล้วมันก็กระแทกกล้องผมไปตกไปนะครับ เพราะว่าผมถ่ายอยู่ผู้เดียวอยู่หน้าก็ได้แล้วผมจะมาสรุปสู่ฟังนะครับแบต 2 แอมป์ ผมตัดไม้ไป2ท่อน ก็สิซ้ำแขนซ้ำหยังนี่ละไม้ก็ได้ แล้วก็เหล็กหนา13มิลนะครับก็ถือว่าค่อนข้างหนาอยู่เด้13มิลก็ได้ถ้าตัดเหล็กกล่องเหล็กหยังก็ได้เหล็กกล่องบักใหญ่พุ่นละ สรุปแบต2แอมป์นะครับที่ผมใส่ไปตัดเท่าที่เห็นแหละครับแบตเต็มๆนะครับ กินแบตไป เกือบขีดหนึ่งนะครับค่อนข้างเปลืองแบตนะครับ สำหรับสว่านสำหรับเลื่อยชักนะครับมันเครื่องมันใหญ่ ค่อนข้างกินแบตนะครับถ้าผู้ใดจะเอาไปใส่ระยะยาว ใส่โดนๆนี่แนะนำให้ซื้อแบตได้หลายแล้วก็ซื้อแบตก้อนใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้คือแบต2แอมป์ มันจะมีอยู่3ขีด แบต2ก้อนได้มา ขนาด2แอมป์นะครับถ้าเป็น C มันจะมีแบต4แอมป์ใหญ่กว่านี้ราคาจะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้คือแค่ก็ใส่กับอุปกรณ์อื่นได้นะครับ ใส่กับเครื่องมืออื่นได้ ของ20โวลต์นะครับ อันนี้คือบรรยากาศอยู่นาเนาะครับ ผมก็ เอาเลื่อยชักมาให้เบิ่ง ของ INGCO ซื้อมาใหม่ ผมก็บ่ได้ซื้อมาขายมาหยังนะครับ ซื้อมาใหม่ซื้อมาใช้เอง เอามารีวิวให้ เป็นตัวเลือกในการซื้อนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนอย่างอื่นผมก็จะใช้งานไปเบิ่งสักพักสักกันนะครับ ผมจึงจะมา รีวิวให้เบิ่งอีก ว่ามันเป็นจั่งใดเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันใหม่อยู่ผมก็สรุปบ่ได้ปานใด สรุปบ่ได้เบิดซุอย่างนะให้ผมใช้ไปเบิ่งสักพักกัน ก็คลิปนี้ก็สิจบคลิปไปเลยนะครับ สวัสดีครับ